เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมธัญธร ธนินวัฒนาธรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่30ครับบางแคและภาษีเจริญจากพรรคก้าวไกลครับ ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2567 ครับในวาระแรกประเด็นขนส่งทางบกนะครับประเด็นและขนส่งสาธารณะทั้งระบบนะครับจัดงบแบบไหนนะครับทำไมคนไทยถึงจ่ายค่าเดินทางแพงเหมือนเดิมรัฐบาลจะทำได้จริงหรือแค่ขายฝันนะครับ สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับได้ทำการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือนนะครับในข้อมูล 6 เดือนแรกของปีพ.ศ. 2566 ครับชี้ว่าครัวเรือนทั่วประเทศไทยนั้นมีรายจ่ายเฉลี่ยทั้งสิ้นเดือนละ 24,362 บาทครับโดยแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางและยานพาหนะราว 3,880 บาทครับเป็นร้อยละ 15.9 หรือคิดเป็นสัดส่วน 129.33 บาทต่อวันนะครับถ้าลองคิดถึงคนที่ค่าแรงขั้นต่ำวันละ 300 นะครับเป็นค่าเดินทางไปแล้ว 129 บาทนะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับหลายประเทศในมาตรฐานค่าครองชีพที่ใกล้เคียงกับเรานะครับ ในฐานะที่ผมเป็นสสกทมและเห็นว่าค่าครองชีพของประชาชนทุกวันนี้สูงขึ้นนะครับสวนทางกับรายได้และค่าเดินทางก็ยังเป็นหนึ่งในรายจ่ายหลักของประชากรครับการลดรายจ่ายที่สำคัญก็หนีไม่พ้นการลดค่าเดินทางนั่นเองครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั้นก็ได้พูดถึงความเหลื่อมล้ำรายจ่ายคนเมืองสูงนะครับบอกว่าจะเข้ามาช่วยแก้ไขค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนแก้ไขวิกฤตปากท้องครับคำนี้ท่านก็ได้พูดซ้ำๆในหลายเวทีนะครับ หลายโอกาสรวมถึงในการแถลงโชว์ผลงาน 30 และ 60 วันแรกของรัฐบาลนะครับแม้กระทั่งในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเองนะครับที่ท่านพยายามโยงเข้ากับคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจค่าครองชีพและปัญหาปากท้องครับมาดูกันครับว่าสิ่งที่รัฐบาลบอกว่าวิกฤตนั้นเขามองคำว่าวิกฤตแบบไหนนะครับและทำไมถึงจัดงบออกมาแบบนี้ครับ หากมองรูปแบบขนส่งมวลชนในประเทศไทยนะครับเราอาจแบ่งเป็นภาพกว้างได้คือขนส่งมวลชนในกรุงเทพปริมณฑลและขนส่งมวลชนในต่างจังหวัดครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับรถไฟฟ้าหรือการขนส่งทางรางนั้นก็เป็นเป้าหมายที่หลายพรรคการเมืองให้ความสนใจครับ และใช้เป็นนโยบายหลักในการหาเสียงด้วยเช่นกัน เช่นพรรคเพื่อไทยนะครับก็มีนโยบายตอนหาเสียงนะครับว่าจะลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเป็น 20 บาทตลอดสายนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับก็เคยกล่าวไว้ในช่วงหาเสียงครับในวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2566 ครับท่านบอกว่าไม่ว่าจะต่อรถกี่สายไปไกลแค่ไหนจากคูคตถึงสมุทรปราการในสายสีเขียวนะครับก็เพียง 20 บาทครับแม้จากบางใหญ่ถึงสมุทรปราการในสายสีส้มก็จ่ายเพียง 20 บาทเท่านั้นครับและท่านก็ใช้ตัวเลขนี้ในการหาเสียงมาก่อนครับตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับในปีพ.ศ.
2554 ครับผ่านมาแล้วกว่า 13 ปีครับก็ใช้เลขเดิมไม่แปรเปลี่ยนนะครับโดยที่เราไม่อาจทราบได้เลยว่าตัวเลข 20 บาทตลอดสายนั้นทำไมต้องเป็นเลขนี้ครับตัวเลขนี้มีที่มาจากไหนมีความเหมาะสมทางเศรษฐกิจหรือไม่ตลอดจนอัตราเงินเฟ้อที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับและเมื่อเราพิจารณาจากงบประมาณรายจ่ายพ.ศ. 2567 นี้กลับไม่พบเงินอุดหนุนรายการดังกล่าวนะครับจึงเป็นที่น่าตั้งคำถามว่านโยบาย 20 บาทตลอดสายนั้นสามารถทำได้จริงหรือเป็นเพียงวาทกรรมเลื่อนลอยในการหาเสียงเท่านั้นครับ ในตอนแรกนะครับไม่ปรากฏนโยบายนี้ในการแถลงนโยบายต่อสภาเลยนะครับแต่เมื่อท่านถูกสังคมทวงถามหนักขึ้น ถึงสิ่งที่ท่านได้ใช้ในการหาเสียงนะครับรัฐบาลก็เลือกที่จะทำโครงการนี้กับรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงก่อนครับ ซึ่งทั้งสองสายนี้ก็อยู่ในมือของรัฐบาลเองครับอย่างน้อยก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ได้เริ่มทำอะไรมาแล้วบ้างแต่รถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วงนั้นมีจำนวนผู้ใช้งานไม่มากเมื่อเทียบกับสายอื่นๆนะครับท่านประธานโดยสายสีแดงนั้นมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 20,000 คนต่อวันนะครับและสายสีม่วงอยู่ที่ 48,000 คนต่อวันรวมแล้วอยู่ที่ 68,000 คนต่อวันนะครับในขณะที่สายสีน้ำเงินนั้นมีจำนวนผู้ใช้งาน 370,000 คนต่อวันนะครับแล้วลองดูที่กราฟสายสีเขียวสิครับห่างกันเยอะนะครับ 720,000 คนต่อวันนะครับ เมื่อพิจารณาปริมาณผู้โดยสารในระบบขนส่งทางรางทั้งระบบนะครับแบบเฉลี่ยรายวันในปีพ.ศ. 2566 นะครับก็จะมีจำนวนทั้งสิ้น 1,281,607 คนต่อวันนะครับจำนวนผู้โดยสารที่ใช้รถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีแดงคิดเป็นร้อยละ 5.3 ของจำนวนผู้ใช้รถไฟฟ้าทั้งหมดเท่านั้นครับ แต่ท่านกำลังจะเอาจำนวน 5.3% นี้นะครับมาเคลมว่าเป็นผลงานท่านทำได้สำเร็จแล้วเนี่ยนะครับ แบบนี้จะต่างอะไรกับคำว่าคิดใหญ่คุยใหญ่แต่ทำเล็กครับ ถ้าท่านต้องการจะทำให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์จริงๆท่านต้องทำอะไรครับท่านก็ต้องไปทำในสายที่พี่น้องประชาชนใช้งานได้มากที่สุดนะครับก็คือสายสีเขียวและสายสีน้ำเงินด้วยครับ แต่ส่วนที่ยากก็คือสายสีเขียวครับเพราะอะไรรู้ไหมครับก็เพราะว่ามันเป็นของเอกชนนะครับและก็มีผู้ใช้งานมากที่สุดนั่นเองครับ แนวทางการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับสามารถแบ่งออกได้เป็น2ทางหลักๆนะครับแนวทางแรกก็คือการอุดหนุนเงินงบประมาณเพื่อลดค่าโดยสารครับ จากข้อมูลกรมการขนส่งทางรางเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ผ่านมาเดือนกว่าๆนี้เองนะครับค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวเฉลี่ยอยู่ที่ 44 บาทต่อเที่ยวต่อคนนะครับและเมื่อดูข้อมูลสถิติจากกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมสถิติการใช้งานเฉลี่ยต่อวันสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ 7.2 แสนคนครับ คิดค่าโดยสารเฉลี่ย 44 บาทต่อเที่ยวต่อคนจะมีผลลัพธ์ต่อปีอยู่ที่ 11,600 ล้านบาทครับ ซึ่งหากรัฐจะทำอุดหนุนเพื่อลดราคาค่าโดยสารให้เหลือ 20 บาทครับท่านจะต้องอุดหนุนส่วนต่างเที่ยวละ 24 บาทเมื่อคำนวณผลลัพธ์เสร็จสิ้นนะครับรัฐจะต้องใช้เงินอุดหนุนงบประมาณปีละ 6,300 ล้านบาทครับซึ่งนี่ก็ยังไม่รวมค่าแรกเข้านะครับซึ่งมีการเริ่มเก็บในส่วนต่อขยายช่วงต้นปี 2567 นี้เองครับ ทั้งนี้หากมีการลดค่าโดยสารด้วยแนวทางดังกล่าวจริงนะครับการใช้งานเฉลี่ยรถไฟฟ้าต่อวันก็ต้องเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและรัฐก็ต้องย่อมใช้เงินอุดหนุนต่อปีสูงขึ้นตามไปด้วยครับ คือท่านคิดว่าจะใช้เงินกว่า 6,000 ล้านต่อปีถมเข้ามาในเมืองหลวงนะครับซึ่งประชาชนบางส่วนก็ได้ประโยชน์นะฮะ แถมยังเป็นการอุดหนุนเน้นไปที่ส่วนไข่แดงคือรถไฟฟ้าสายสีเขียวอย่างเดียวไม่ได้พูดถึงสายอื่นๆนะครับรวมไปถึงรถขนส่งสาธารณะที่มีจำนวนผู้ใช้งานมากที่สุดและเป็น feeder ที่มีประสิทธิภาพอย่างรถเมล์ครับ แนวทางที่2นะครับก็คือการเจรจากับเอกชนครับหรือผู้บริหารการเดินรถเพื่อขอให้ลดราคาซึ่งแน่นอนครับก็ย่อมต้องตามมาด้วยข้อแลกเปลี่ยนทางธุรกิจนะครับเช่นการต่อสัญญาสัมปทาน BTS ไปอีก30 ปีครับซึ่งแนวทางดังกล่าวก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับและตอนแรกครับท่านประธาน ผมก็คิดว่าเมื่อดูจากท่าทีของพรรคเพื่อไทยในสมัยที่เราเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านร่วมกันมาท่านก็ไม่น่าเลือกทางเลือกนี้นะครับแต่เมื่อคืนนี้ครับผมนั่งฟังอยู่ในสภาแห่งนี้นะครับท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับก็พูดถึงแนวทางการเจรจาขึ้นมาครับก็ขอตั้งคำถามตัวโตๆครับว่าแนวทางเจรจานี้มีแนวคิดขยายสัมปทานรวมอยู่ด้วยหรือไม่นะครับ หากมีท่านจะขยายไปอีกกี่สิบปีครับ และมีทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่การขยายสัมปทานด้วยหรือไม่ครับ ที่สำคัญและขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าในเล่มงบประมาณกว่า2ลังที่พวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดนะครับได้รับมาก่อนหน้านี้เพียง1สัปดาห์นะครับไม่มีตัวเลขการอุดหนุนนี้ในระบบนะครับ ท่านจะไปฝากภาระหนี้ให้กับรฟท.และรฟม.แทนหรอครับ งบไม่เพียงพอที่จะทำตลอดสายแน่ๆอยู่แล้วนะครับนั่นแปลว่าท่านจะไม่ทำแล้วใช่ไหมครับ หรือท่านจะยังไม่ทำในปี 2567 นี้แล้วท่านจะทำให้เกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็รอฟังอยู่หรือว่าเราจะต้องรอทำตั๋วร่วมและค่าโดยสารร่วมก่อนครับ คำว่าตั๋วร่วมและค่าโดยสารร่วมนั้นก็ไม่เหมือนกันนะครับผมเห็นบางท่านในรัฐบาลนี้ก็ยังใช้สับสนกันอยู่บ่อยๆนะครับและเมื่อวานนี้ในการแถลงงบประมาณต่อสภานะครับท่านนายกก็ได้พูดถึงแต่ตั๋วร่วมนะครับ ไม่ได้ยินท่านพูดถึงค่าโดยสารร่วมเลยนะครับทั้งที่นี่แหละก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าโดยสารแพงครับ ตั๋วร่วมนะครับก็คือการใช้บัตรโดยสารใบเดียวนะครับในการเดินทางเน้นไปที่ความสะดวกครับไม่ว่าท่านจะรถรางเรือนะครับ ลงรถเมล์ต่อเรือขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ก็ใช้ตั๋วใบเดียวอันนี้คือตั๋วร่วมนะครับแต่ค่าโดยสารร่วมครับ คือการไม่เรียกเก็บค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนนะครับและลดภาระค่าใช้จ่ายลดค่าครองชีพให้กับประชาชนครับ แต่ที่แน่นอนนะครับว่าตั๋วร่วมและค่าโดยสารร่วมก็ยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเพราะเพิ่งมีการตั้งงบศึกษานะครับในแผนบูรณาการพัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกส์โครงการการขนส่งทางรางให้มีความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดอัตราค่าโดยสารขั้นสูงนะครับค่าแรกเข้าและหลักเกณฑ์การขึ้นอัตราค่าโดยสารและเพื่อกำหนดอัตราค่าขนส่งขั้นสูงครับค่าใช้ประโยชน์จากรางและค่าประกอบกิจการการขนส่งทางรางนะครับวงเงินทั้งสิ้น16ล้านบาทครับในปี 2566 นะครับตั้งงบประมาณไว้ 3.6 ล้านบาทและสิ้นสุดในปี 67 นี้นะครับงบประมาณ 12 ล้านบาทครับ เมื่อโครงการนี้เสร็จสิ้นในปีนี้นะครับรัฐบาลจะนำผลการศึกษามาทำให้เกิดระบบตั๋วร่วมตั๋วโดยสารร่วมขึ้นจริงภายในปี 2568 ใช่หรือไม่ครับ อันนี้ประชาชนก็รอฟังอยู่เช่นกันนะครับ และทางออกหนึ่งนะครับในการแก้ไขปัญหาโครงสร้างค่าโดยสารนะครับท่านอาจจะพิจารณาและเจรจาสัญญารถไฟฟ้าใหม่ทั้งหมดนะครับโดยเปลี่ยนมาใช้ระบบค่าโดยสารร่วมแยกค่าโดยสารออกจากสัญญาสัมปทานนะครับยกเว้นหรืออุดหนุนการเก็บค่าแรกเข้าหลายต่อและการข้ามโหมดโดยสารครับ ซึ่งก็มีผลการศึกษามาแล้วนะครับโดยแนวทางการอุดหนุนค่าโดยสารโดย TDRI นะครับพบว่าค่าโดยสารที่เหมาะสมไม่ควรจะเกิน 45 บาทต่อเที่ยวแยกออกเป็น 3 ประเภทการเดินทางครับในรูปแบบที่1นะครับก็คือการเดินทางโดยรถไฟฟ้านะครับค่าแรกเข้าอยู่ที่ 15 บาทครับค่าโดยสารสูงสุดก็จะไม่เกิน 45 บาทต่อเที่ยวใช้วิธีชดเชยค่าโดยสารรถไฟฟ้าโดยการอุดหนุนค่าแรกเข้าเมื่อเปลี่ยนระบบครับ ประเภทที่2นะครับก็คืออัตราค่าโดยสารร่วมกรณีรถเมล์ครับค่าแรกเข้าก็จะอยู่ที่ 8 บาทนะครับอัตราค่าโดยสารสูงสุดไม่เกิน 25 บาทต่อเที่ยวนะครับ และประเภทที่3ครับ หากท่านประธานเดินทางด้วยรถไฟฟ้าร่วมกับรถเมล์ครับแน่นอนครับจ่ายสูงสุดก็จะไม่เกิน 45 บาทต่อเที่ยวโดยคำนวณจากเงินอุดหนุน 8 บาทต่อเที่ยวซึ่งเป็นค่าแรกเข้าของระบบรถเมล์ครับ ส่วนใหญ่การเดินทางในลักษณะนี้ก็จะเป็นการเดินทางเพื่อเชื่อมต่อระยะสั้นนะครับ ซึ่งเมื่อเรารวมเงินอุดหนุนทั้ง3รูปแบบนี้แล้วนะครับก็จะเท่ากับ 7,200 ล้านบาทต่อปีครับโดยตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่รวมงบประมาณอุดหนุนกับรถไฟฟ้าทุกสีทุกสายรวมไปถึงรถเมล์แล้วด้วยนะ แต่ด้วยเงิน 6,300 ล้านบาทก่อนหน้าครับหากท่านทำ 20 บาทตลอดสายในรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับท่านทำได้แค่สายเดียวครับ ใช้งบต่างกัน 14% ครับท่านแก้ไขปัญหาขนส่งสาธารณะได้ทั้งระบบแล้วแต่ไม่ทำครับ นอกจากนี้ครับท่านดูจะให้ความสำคัญเหลือเกินนะครับกับรถไฟฟ้าแต่ทอดทิ้งรถเมล์ขนส่งสาธารณะที่มีผู้ใช้งานจำนวนมากที่สุดและยังทำหน้าที่เป็น feeder ที่สำคัญให้กับระบบรถไฟฟ้าอีกด้วยครับ ความเลวร้ายในการให้งบประมาณขสมก.ของรัฐบาลเศรษฐานะครับก็คือมีการตัดงบประมาณ PSO หรือ Public Service Obligation นะครับของขสมก.ครับเหลือเพียง 636 ล้านบาทนะครับ PSO คืออะไรครับ PSO ก็คือการจ่ายเงินชดเชยผลการขาดทุนให้แก่รัฐวิสาหกิจที่ประกอบกิจการสาธารณะครับ ท่านประธานลองดูกราฟด้านขวามือนะครับ10 ปีย้อนหลังครับไม่มีปีไหนต่ำกว่าปีนี้อีกแล้วนะครับ636 ล้านบาท แล้วเมื่อเราดูว่าขสมก.ได้ทำคำของงบประมาณไปเท่าไหร่นะครับท่านจะตกใจครับ ขสมก.ทำคำของงบประมาณ PSO ไป 6,118 ล้านบาทนะครับท่านตัดงบไปถึง 5,482 ล้านบาทเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆครับ เหมือนขสมก.ขอไป100ท่านให้10 บาทครับ จะเอาแบบนี้จริงๆเหรอครับ ยังไม่รวมกับค่าค้างจ่ายขสมก.นะครับและแผนฟื้นฟูที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านรัฐมนตรีมณพรเจริญศรีนะครับเคยให้คำตอบกับรัฐสภาแห่งนี้ว่าพร้อมดำเนินการแล้ว ก็ต้องขอทวงถามในสภาแห่งนี้อีกครั้งครับว่าและรัฐบาลของท่านพร้อมจะดำเนินการเมื่อไหร่ครับ และบอร์ดขสมก.จะตั้งเสร็จกี่โมงครับ นอกจากนี้ครับท่านประธาน รัฐบาลยังอุดหนุนเฉพาะรถเมล์ร้อนโดยให้เหตุผลว่ารถเมล์ปรับอากาศนั้นเป็นการบริการเชิงพาณิชย์ไม่ต้องได้รับการอุดหนุนครับ นอกจากเรื่องการอุดหนุนงบประมาณให้กับระบบรถเมล์แล้วรัฐบาลก็ยังมีปัญหาในการบังคับใช้กฎหมายนะครับ อย่างที่เมื่อไม่นานมานี้ท่านนายกหรือท่านประธานก็คงจะได้ยินข่าวว่ามีรถเมล์ไฟฟ้าของเอกชนนะครับต้องปิดระบบแอร์แก้ไขรถเมล์แอร์ทำตัวให้กลายเป็นรถเมล์ร้อนซะอย่างนั้นครับ เพื่ออะไรครับก็เพื่อแค่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของกรมการขนส่งทางบกที่อนุญาตไว้ครับซึ่งปัญหานี้ก็เป็นปัญหาในการบริหารนะครับ รัฐบาลไม่จำเป็นต้องเสียเงินสักบาทนะครับก็สามารถแก้ไขกฎระเบียบภายในได้นะครับ ฝากท่านแก้ด้วยนะครับ ปัญหาการจัดซื้อรถเมล์ไฟฟ้าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับงบซ่อมบำรุงของขสมก.ก็อยู่ในระดับที่สูงครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ขาดทุนอย่างต่อเนื่องครับเคยมีการศึกษาให้ใช้การเช่าทดแทนเพื่อตัดภาระการซ่อมบำรุงออกไปแต่ก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติเลยครับ ซึ่งหากเราพิจารณาภาพรวมของระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับการให้ความสนใจเพียงระบบขนส่งทางรางหรือโดยเฉพาะรถไฟฟ้าก็ย่อมไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงและลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้จริงนะครับ โดยเฉพาะรถเมล์ซึ่งเป็น feeder ไปสู่รถไฟฟ้า และมีประชาชนใช้งานจำนวนมากที่สุดครับรถเมล์ก็ควรได้รับการอุดหนุนจากรัฐไม่ต่างกันครับ นอกจากภาพรวมของระบบขนส่งมวลชนในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วนะครับท่านประธาน ระบบขนส่งมวลชนต่างจังหวัดเองก็ควรได้รับการอุดหนุนจากรัฐไม่ต่างกัน ซึ่งการแก้ไขปัญหาที่สามารถทำได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดนะครับก็คือการกระจายอำนาจครับให้มีการอนุญาตเดินรถแก่ท้องถิ่นเช่นร่างพรบการขนส่งทางบกที่พรรคก้าวไกลเสนอครับ ที่จะถ่ายโอนอำนาจให้ผู้บริหารท้องถิ่นสามารถกำหนดเส้นทางและอนุญาตการเดินรถโดยสารประจำทางได้เองจากเดิมที่ต้องขออนุญาตจากราชการส่วนภูมิภาคครับ หรืออุดหนุนงบประมาณครับให้ท้องถิ่นสามารถพิจารณาตัดสินใจเลือกผู้ประกอบการเดินรถจัดซื้อรถหรือให้ท้องถิ่นจัดการเดินรถเองซึ่งปัจจุบันนี้กรณีทั้งหมดข้างต้นนั้นนะครับก็ยังไม่สามารถทำได้ตามหลักเกณฑ์การเสนอขอรับ การสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจครับ โดยสรุปสาระสำคัญนะครับท่านประธานสุดท้ายแล้วครับในกรณีที่รัฐบาลไม่สามารถทำ20 บาทตลอดสายได้จริงตามที่เคยเสนอไว้ในนโยบายหาเสียงนะครับแนวทางที่รัฐอาจจะให้ความสำคัญนะครับซึ่งอาจจะลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับคือการศึกษาการใช้ตั๋วร่วมและค่าโดยสารร่วมอย่างเป็นระบบครับ ทำให้จริงจังและให้ความสนใจใส่ใจรถเมล์ครับซึ่งเป็นระบบ feeder ที่ดีให้กับรถไฟฟ้า ให้รถเมล์ไม่เป็นเพียงทางเลือกที่สิ้นหวังสำหรับผู้โดยสารเท่านั้นนะครับ แต่ที่สำคัญคือการนับรวมระบบขนส่งมวลชนต่างจังหวัดให้อยู่ในกรอบการให้ความสำคัญเทียบเท่ากับในกรุงเทพมหานครครับเพื่อให้การลดภาระค่าใช้จ่ายการเดินทางและยานพาหนะไม่ถูกแบ่งเป็นวาระของคนเมืองหรือคนต่างจังหวัดแต่เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศสมควรได้รับอย่างเท่าเทียมกันครับขอบคุณครับท่านประธาน